นะครับ
ใช่ครับผม
ไปต่อกันที่เรื่องของทางสมาพันธ์มวยสากลเอเชียครับเตรียมสรุปการจัดมวยชิงแชมป์เอเชียรุ่น
มาต่อกัน
22 ปีที่ไทยเป็นเจ้าภาพให้ IOC พิจารณาถึงความโปร่งใสครับ นายพิชัยชุนหวชิระนะครับประธานสมาพันธ์มวยสากลแห่งทวีปเอเชียหรือว่า ASBC นะครับในฐานะนายกสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยเป็นประธานเปิดการแข่งขันมวยสากลชิงชนะเลิศแห่งทวีปเอเชียครับรุ่นอายุไม่เกิน 22 ปีที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ก็เพื่อที่จะยกระดับวงการมวยเอเชียแล้วก็เป็นเวทีดูฟอร์มนักชกดาวรุ่งแววเด่นนะครับซึ่งมีหลายชาติน่าจับตามองครับไม่ว่าจะเป็นอุซเบกิสถานคาซัคสถานมองโกเลียและจีนนะครับโดยปีนี้เนี่ย มี 157 คนจาก 20 ชาติของเอเชียร่วมชิงชัยทั้งหมด 25 รุ่นน้ำหนักครับส่วนทีมไทยเนี่ยส่งทั้งหมด 13 รุ่นเป็นมวยหญิง 6 รุ่นนะครับแล้วก็มวยชาย 7 รุ่นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นหน้าใหม่ครับซึ่งหวังลุ้นประเภทละ 2 เหรียญทองนะครับ
ส่วนในประเด็นที่คณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือว่า IOC ขู่จะตัดกีฬามวยสากลออกจากกีฬาโอลิมปิกปารีสเกม 2024 นะครับนายพิชัยในฐานะประธานสหพันธ์มวยสากลเอเชียเผยว่าหลายชาติต่างหวังที่จะได้เข้าร่วมรายการใหญ่ๆของโลกและหลังจากจบรายการนี้จะทำหนังสือรายงานสรุปภาพรวมไปยัง IOC เพื่อยืนยันถึงความถูกต้องโปร่งใสมาตรฐานทั้งการจัดงานและคณะกรรมการนะครับเพื่อหวังว่าทาง IOC เนี่ยจะรับทราบถึงความตั้งใจจริงและไม่ตัดมวยออกจากกีฬาโอลิมปิกเกมนะครับ สำหรับการแข่งขันมวย U22 ชิงแชมป์เอเชียจะชิงชัยกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 26 มกราคมนะครับโดยวันนี้จะเป็นการแข่งขันมวยหญิงซึ่งนักชกไทยเตรียมขึ้นสังเวียน 3 คนครับเริ่มเวลาประมาณ 14 นาฬิกาครับผม มา